มา นางจะร้องเพลงให้ฟัง ยามเช้าอารมณ์ดีๆเนาะยายเนาะ โอเคนะ นี่หรือ คนเสื้อที่ฉัน แสนรัก คนดีที่เคยรู้จัก คนรักที่เคยบูชา กลับมาแปล เปลี่ยนไปได้หลายหน้า โธ่เอ๋ยโอ้ อนิจจา สมดังเขาว่า ดังธารน้ำไหล หน้าฉัน ก็ยังคงใช้หน้าเดิม ไม่มีส่วนใด ไหนเพิ่ม แบ่งเติมให้เป็นหน้าใหม่ แต่เธอ กลับจำหน้าฉันไม่ได้ สบตาแกล้งทำเฉยไป เหมือนมองเสาไฟ อยู่ริมทางเดิน คน เธอที่มีที่ไป จำฉันที่หลงไว้ใจ จึงช้ำจนยับไว้ เลย นอน คงแต่ความห่างเหิน ช้ำใจกับการหมางเมิน เยื่อใยที่ไม่เคยมี กราบหมอนสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน เพื่อได้ฝันเห็นหน้า คนหัวใจสิ้นปราณี ให้ฉันฝัน ว่านอนกอดเพียงดี แต่อย่าให้สักแม้นาที ฝันเห็นหน้าดีใจพี่อย่างเธอ ยายจ๋า เช้าเช้าอารมณ์ดีๆกันเนาะมาไหนไหนนางดูให้นะ เดี๋ยวดู จ้ะ เสร็จแล้วค่ะคุณยายค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วเช้านี้ สดชื่น อากาศก็ดี คนก็อารมณ์ดีเนาะยายเนาะ คุณยายของนางก็อารมณ์ดี นางก็อารมณ์ดี อารมณ์ดีด้วยกันทั้งคู่เลย มีความสุขกันนะสิใช่ไหม มีความสุขเนาะ คุณยายขาคุณยายเจ้าขา รักที่สุดในโลกเลย รักที่สุดเลยคนนี้รักที่สุดเลย เนาะ มาเสร็จแล้วเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวใส่ผ้ากันนะ โอเค โอเค นี่แน่ จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเลยไหนดูดิ จุ๊บจุ๊บเลยเสียงจุ๊บจุ๊บนางเนี่ย รักแบบไม่มีข้อแม้ เอานะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนางใส่เสื้อผ้าให้นะคะ จ้ะ